เจนนี่ทนไม่ไหวโดนจี้ถาม เปิดปากเผยสาเหตุแท้จริงที่ยิวลาออกจากตำรวจ ต้องบอกว่าล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นก็ยอมพูดแล้ว โดยเธอนั้นได้เผยสาเหตุที่แท้จริงที่ยิว ฉัตรมงคลลาออกจากตำรวจ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสุดสู้ชีวิตสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปัจจุบันแต่งงานกับยิว ฉัตรมงคล และมีทายาทโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน คือน้องยูจินลูกสาวคนแรก และทราบกันดีว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นก็สุดขยันทำทุกอย่างที่เป็นโอกาส โดยตอนนี้เธอนั้นได้รับบทบาทเป็นผู้ประกาศข่าว พิธีกร นักแสดง แม่ค้าออนไลน์และนักร้อง โดยทุกบทบาทที่เธอนั้นได้รับผิดชอบ ต้องบอกว่าออกมาดีเกินคาดเลยทีเดียว และล่าสุดก็เป็นประเด็นที่หลายคนคาใจมานาน งานนี้เจนนี่นั้นก็ทนไม่ไหว หลังโดนจี้ถาม ยอมพูดแล้ว โดยเธอนั้นได้เผยสาเหตุที่แท้จริง ที่ยิว ฉัตรมงคลลาออกจากตำรวจ โดยล่าสุดขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดขายของออนไลน์อยู่นั้น ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาถามเธอว่าทำไมแฟนพี่ลาออกจากตำรวจ จากนั้นเจนนี่ก็ตอบกลับทันทีว่าพี่ท้องค่ะ พี่ขอโทษ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก่อนที่ธัญญาอาสยามจะพูดต่อว่า ช่างถามเนอะ อย่างน่าเกลียดน่ะ